เจมี่ดูอาม่านะนางแบบเก่า แล้วเจมี่ก็โพสท่าตามอาม่าทุกอย่างเลยอะหนึ่งสองเย้ action ที่สามทำไมนางแบบเก่าท่าไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฝีมือตกเหรอนางแบบ action ที่สี่ <laughs> รู้จักวิธีการนวดแบบโบราณไหม ก็คือยืนเหยียบหลังอย่างเงี้ย เออใช่เหยียบเลย เอออย่างเงี้ยแหละนวด โอ้ยนวด นวดแผนโบราณ อาม่าที่นี่มีบริการนวดแผนโบราณอาม่านวดไหม เออ เดินมาแบบนางงามเลยแบบ แคทริยาไทยสิทธิเวชหมายเลข <laughs>
อะไร
ไม่ตายหรอก ไม่อยาก นี่คือท่าอะไร ไม่อยากให้วันทองตาย ไม่ตายหรอก มาเร็ว ถ้าตายเดี๋ยวมาม่าพาไปเผาช่องวัน
เผาช่องวันคืออะไร
<laughs> คนคนดูเขาไม่อยากให้วันทองตายไง ถ้าเกิดวันทองตายขึ้นมาเดี๋ยวเขารวมพลกันไปเผา นี่คือลิฟต์โอ้ย <laughs> นี่คือลิฟต์ข้างล่างจะไม่บอกว่าเหมือนอะไรนะ Water Elemental Shrine นะคะ
Water Elemental Shine ก็คือสองอัน
episode เท่าไหร่ไปดูได้ episode เท่าไหร่ Water Elemental Shrine เนี่ยเก้าว่าแปดหรือเก้าเออ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
ทางเข้ามันต้องเดินสองอัน มันต้องเหยียบสองอันอย่างนี้ใช่ป่ะถึงจะเข้าได้
อัน episode ที่แปดของ Paper Mario อัน
episode ที่แปดของ Paper Mario อ่ะล็อบบี้เข้าทางไหนเนี่ย
นี่ก็อยู่นั่น
โอเค
คือยืนสองอันแล้วประตูก็จะเปิด
อ๋อเหรอ เหมือนอะไร เนี่ยเหรอ
Water Elemental Shine ด่านที่ด่านนี่
ก็ คือมาม่ายืนตรงนี้ โอเค
เจมี่ยืนแล้วประตู
อุ้ย ใช่เหรอ อ่ะหนึ่งห้า
มี มี
อยู่ตรงข้ามบูพอร์ตเลย
มี
อยู่ไหน เสียงอาม่า hello สวัสดีครับอาม่ายัง
สวัสดีมาเลยยินดีต้อนรับจิมมี่
อันนี้หนึ่งห้าศูนย์แปดของเราหนึ่งห้าศูนย์สอง
ก็คือเบอร์สอง
ใช่เราไปถ่ายหนึ่งห้าศูนย์สองดีไหมมันจะได้เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปเลยเรียบร้อยไปเลยกุญแจ
กุญแจ เนี่ย อยู่ตรงข้ามบูพอร์ตเลยอ่ะ เอาการ์ดไปหนึ่งห้าศูนย์สองว่าทำไมห้องห่างจากห้องอากูจัง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรครับพี่เจมี่
อันนี้คือห้องเรา
ใช่หนึ่งห้าศูนย์สอง คือห้องเราครับ Intercontinental หัวหิน วันนี้เราหนีป๊าป๊ามาเที่ยว แต่ป๊าป๊าต้องอิจฉามากๆแน่ๆเลย เพราะป๊าป๊าชอบโรงแรมแบบนี้มาก เฮ้ย อะไรนี่ออฟ เปิดไฟตรงไหนอะ เปิดไฟก่อนจิพืช เปิดไฟไงอ่ะมืดตื้อๆเลย เปิดไฟไง โอเค กว่าจะหา master suite เจอ อันนี้คือห้อง โอ้สวยจังเลยเนาะ ห้องเป็นแบบ
แล้วก็เจอตรงนี้ด้วย มา
มาดูวิวกันก่อนสิ โอ้ยสวยจังเลย
มีสนามอยู่ตรงนี้ด้วย
มาถึงตอนพระอาทิตย์ตกดินพอดี เพราะว่า
สวยจัง
รอหมามาเลิกงานก่อนแล้วค่อยมา
เพราะว่ามามาวันนี้มีสอน
ปกติพักที่นี่เขาก็จะแถมบัตรเล่นสวนน้ำ วานานาวาด้วย แต่ว่าช่วงนี้ปิดอยู่
<laughs> อะไรอ่ะ
ผลไม้
อะไรเนี่ยอะไร ทำไมแข็งไง
ชามใส่ ดีนะแต่ก็ยังดีที่มันไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมชามมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันแตกได้
ทำไมชามมันตลกจังเลยอ่ะ
ตลกแต่ว่าก็แข็งแรงโดยที่มันไม่ใช่
เป็นไม้ไง
แก้ว
เออ แล้วก็เด็กๆก็ทำ อ๋อ มันเป็นใส่ได้สองด้านไง ก็ใส่อย่างนี้ได้ ใส่ด้านนี้ก็ได้อย่างนี้หรอ อ่ะไป
เออแล้วก็ตรงที่ใหม่มัน
ไหนในห้องมีอะไรอีก รีวิวให้ละเอียด
แล้วเขา อันนี้มันโปรโมทจริงหรือเปล่าเนี่ยให้ช้อนส้อมมาด้วย
อ้าว ก็ทำไมอ่ะ ก็ให้กินน่ะ
ปกติโรงแรมทั้งหมดที่เจมี่เคยเที่ยวมามันไม่เคยให้
ช้อนส้อมเนี่ยนะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดหรือเปล่า เขาก็เลยอ่ะ ไหนลองเปิดตู้ เอ่อ นี่ที่ตู้ทีวีใช่ไหม เออ แล้วก็
เปิดไม่ได้
เออ
มันไม่ได้สำหรับเปิดนี่
อ่ะ ก็ใช่อะสิ ลองฝั่งประตูนู้นนะ อันนี้เป็นกระจก จะเปิดตู้ทำไม มาม่าหมายถึงประตูห้องน้ำนี่ไง จะได้เปิดไปทะลุกับห้องน้ำ อืม ก็สามารถอาบน้ำตรงนี้
เปิดมาเจอตรงนี้เลยก็คืออาบพอเด็กอยู่ในนี้คือมาม่าก็ช่วยอาบน้ำได้
ใช่ ใช่ แต่เจมี่ไม่ต้องละมั้งโตแล้วเนี่ย
แต่เป็น
ให้เปิดเปิดไว้เลย ปิดเหรอ
ปิดได้เลย
อ่ะ มินิบาร์มีอะไรมั่ง
มีบาร์ มีบาร์คืออะไร
อันนี้ก็คือมีชา ที ดับเบิลยู จี ครับ มีไวน์
แต่เสียดายที่ไม่มีไมโล
ไม่มีไมโลไม่ได้เอาอะไรมาเลยวันนี้ นี่อะไรเนี่ย ราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาท ฉลองได้ในห้อง น้ำเปล่า เอาเปิดตู้เย็น
อันนี้มี มีน้ำตาลอยู่
น้ำตาลเนี่ยนะ
ไม่ใช่ มีมี มี sparkling wine แล้วอันนี้ ที่บอลกระป๋อง มัน I don't like this open up can.
Can opener
I don't know what is this.
อ่าแล้วก็
อันนี้คืออะไร
ที่เปิดขวดไวน์ที่เปิดไวน์ครับอ่ะ
มันเปิดได้ด้วยเหรอ
ใช่สิ
อยากเปิดเปิด
ก็มีทั้ง shower และก็ อ่าผลิตภัณฑ์อาบน้ำเป็นของฮาน นี่อะไรเจ้าแคนอะไร
Can opener
อ่ะเสร็จละ
แล้วก็ดูตู้เย็น
ดูทำไม
ยังไม่เห็นเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้าง
ไม่มีอะไรเลยให้ซื้อมาใส่เอง มีที่ให้เล่นซ่อนหาไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง คราวหน้ามาจะได้เล็งที่ไว้ก่อนเลย
แช่น้ำไว้ก่อนสองขวด
เออโอเค
นี่คือเจมี่ถ่ายแล้วแล้ว
ถ่าย
แล้วแล้ววัน
เอ้ยเจมี่อย่าถ่ายเอียงไปเอียงมางั้นถือกล้องให้มันดีๆ
วันนั้นอันนี้คือโถส้วมแล้ว
แล้วไง
วันวันนั้นที่ป๊าป๊าเจมี่ถามว่า หนูถามกับป๊าป๊าว่า โรงแรมแปดดาวเป็นยังไงแล้วป๊าป๊าก็ตอบว่า ถ้าโรงแรมแปดดาวโถชักโครกก็ จะเป็นทองคำ
แล้วนี่กี่ดาว
อันนี้ห้าดาว
<laughs> โถชักโครกไม่เป็นทองคำแค่นี้นะ แค่นามุกอ่ะสบู่
อันนี้คือสบู่
สบู่
สบู่ มามาถือหน่อย
ปิดเปลือง เจมี่เป็นไร เจมี่ เจมี่ไม่ตายหรอก เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนบท เจมี่
อะไร
ไม่ตายหรอก ไม่อยากนี่คือถ้าอะไรไม่อยากให้วันทองตาย ไม่ตายหรอกมาเร็ว ถ้าตายเดี๋ยวหมาม้าพาไปเผาช่องวัน
เผาช่องวันคืออะไร
<laughs> คนคนดูเขาไม่อยากให้วันทองตายไง ถ้าเกิดวันทองตายขึ้นมาเดี๋ยวเขารวมพลกันไปเผา ไปเปล่า เร็ว
ไปเผาอะไร
เผาช่องวัน ไปไหน
วันนี้จะไม่มีวันทอง
นี่ไม่อยากดูวันทองเฮ้ยได้ยินไหม ได้ยินอ่ะห้องน้ำห้องน้ำ ปิดประตูเข้าไป ได้ยินไหม ก็ยังได้ยินอยู่ดีใช่ไหม <laughs> ก็หยวนหยวนนะก็ได้ยินเบาๆไม่เป็นไรหรอก โอเคนะ
จะไม่ได้ยินชัดเลย
<laughs> มีตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งเป็นตู้เตารีดลองดูตู้นั้นว่าอาจจะไม่ได้ยิน นู่นตู้เตารีดอยู่นู่น นู่น อ่ะตู้เตารีด ระวังโดนเตารีดทับหัวนะ โอเค บิดเข้าไปได้ยินไหมเร็ว โอเคอยู่นะ มืดไหม โอเคไม่ได้ยินแล้วนี่เออดีขึ้นไหม โอเคงั้นก็อยู่ในนั้นแล้วกันเล่นเกมอยู่ในนั้นนะ มืดไหม มืดไหม
ฝาซองให้ด้วย
มีไฟเหรอ
มีไฟมีโอเค
มามาว่าจะไม่ไปเล่นนอกระเบียงก็ได้นะ ไม่ได้ยินชัวร์
เออ
จริง โอเค
มาม่าอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่หมาจะดู
จะไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวมาเปิดไฟให้นะอืมโอเค โอเคแล้วนะสว่างแล้วปิดประตูเราจะได้ไม่ไม่ต้องได้ยินเสียงใช่ไหมโอเคนะ อยู่นะอยู่ไปนะ <laughs> กลัววันทองโดนประหาร แหมสบายนะนอนตรงนี้มีพัดลมด้วย ไล่ยุง นอนดูสิ
สบาย
<laughs> สบายงั้นนอนตรงนี้เลยแล้วกันนะงั้น
ไม่
จะไม่ไม่เข้าไปดูเหรอ พอไวมาแล้วนะจะหมื่นไวถือธงขาวมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ นะ ดูไหม
ไม่ ยังไงก็ไม่
ยังไงก็ไม่โอเค ถ้ายุงกัดก็เข้ามานะ โอเค
ถ้ายุงกัดเยอะๆก็เข้ามา
เออเออแต่ว่า
แต่ยุงกัดไม่ได้เหลืออ่ะ
เพราะว่าพัดลมมันแรงขนาดนี้ยุงน่าจะไม่กัดแหละโอเคอยู่แหละ
แล้วแล้วไอ้แล้วเจมี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวด้วย
แขนเราเสื้อเจมี่ก็ดำขนาดนั้นมามาว่าเสื้อเจมี่มันดำน่าจะ โดนยุงกัดอยู่นะ อืม
อืมอรุณสวัสดิ์
อันนี้สว่างแล้ว
ดูวิวสวยไหม
คือ
นี่คือนอนข้างในนะคะไม่ได้นอนข้างนอกตื่นมาจะไปเล่นหาดแล้ว
วันนี้มาเห็น
อ๋อฟ้าสวยมากเลย
เจมี่เห็นเป็นไดโนเสาร์แคนนอนอ่ะ
โอเคไดโนเสาร์จริงๆด้วย
ก็คือมันเป็น มันเป็นรูปไดโนเสาร์แบบทีเล็กแบบเนี้ย แล้วก็
อ๋อ
ข้างหลังเป็นแคนยอนแล้วก็ดีดไปตูม
เออจริง
ไปทางนี้
ไหนบรรยายบรรยายบรรยากาศหน่อยสิ ไม่มีคนเลยครับ
เออ
เงียบสงบ เพราะว่าน้ำก็ลงไม่ได้นะสระตอนนี้ ปิดหมด เดี๋ยวเราไปที่หาดกันเจมี่ถอดอันนี้ออกได้แล้วครับ อืมสวยมากเลยดูสิ twilight นั่นก็คืออากูอาอาม่า วิ่งไปเลย สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจจังเลยที่ได้มาเที่ยวกับลูก
ชายสุดที่รักโอ้นี่มันเป็นธีมสีดำนี่นะใส่เสื้อธีมสีดำใช่ไหมเพราะเจมี่ใส่ธีมสีดำเปล่า
กะหลานกับหลาน เปล่าชุดนอน ชุดนอนเหรอ
เอาก็บอกให้นี่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ แล้วคนนี้ครับ โอ้โห ชมบรรยากาศเป็นไงบ้างครับบรรยากาศสวยไหมครับเสี่ย เสี่ย ชิลไหมเสี่ย
ก็สบายดีนะ
ดู ชอบพี่เจมี่เนี่ย อยากลงแล้วเหรอลูก
ยิ้มซ้ายยิ้มซ้าย ปากมัน
พาเขาลงทะเลไหม
ไม่
อุ้มเลย อุ้มน้องครับลงเลย เนี่ยดูน้องครับเขาดูพี่เจมี่เป็นไอดอลนะ มองพี่เจมี่ตลอดเลย เรียกชื่อพี่เจมี่สิครับ เรียกพี่เจมเรียกชื่อพี่เจมี่ก่อนก่อนป๊าป๊าเลยนะ
อาม่าพาไปไงอยากให้มาม่าพาไปเหรอ
มี่เรียกมี่ อ่ะ พี่เจมี่จุ๋มพาน้องไปจุ๋มหน่อยเร็ว โอ้ยดูไม่ต้องดึงขนาดนั้นหรอกเปียกไปแล้วล่ะ มันไม่รอดแล้วล่ะ เห็นเขาตะเกียบยังเจมี่ นั่นไงเขาตะเกียบ อะไร
ฮิลตันอยู่ไหนอ่ะ
ฮิลตันอยู่ไหนเหรอ
ที่เรา
อันที่มันเป็นขั้นๆน่ะ
อันที่อะไรนะ
เป็นไงคะทรายที่นี่
ละเอียด
เหมือนแป้งเลยใช่ไหมตอนแรกเจมี่บอกว่าที่ที่ฮิลตันทรายเหมือนแป้ง อันนี้เหมือนแป้งกว่าอีก หยิบทรายขึ้นมาให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เฮ้ย หยิบขึ้นมาเยอะๆสิ โอ้ขาวมาก
โรยได้เลย
<laughs> เอาที่ร่อนมาก่อน เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอาเอาอุปกรณ์ร่อนทรายกันก่อน โอ้ครับ อาจจะไม่ไปโพสท่าถ่ายรูปกับอาม่าก่อนปะ แดดมาแล้วเนี่ยเจมี่ดูอาม่านะนางแบบเก่าแล้วเจมี่ก็โพสท่าตามอาม่าทุกอย่างเลยอะ หนึ่ง โอเค เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ action ที่หนึ่ง action ที่สอง action ที่สามทำไมนางแบบเก่าท่าไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฝีมือตกเหรอนางแบบ action ที่สี่ โอ้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ whirlpool สระจากุชชี่น่าเล่นทั้งนั้นเลยใช่ไหม เสียดายไม่เปิดใช่ไหม
วัวคือมันควรจะเป็นน้ำวนหมดไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็น้ำวนก็จากุชชี่นั่นแหละจากุชชี่ก็คือน้ำวน
น้ำวนปกติมันดูดเราเข้าไปได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ whirlpool ก็คืออย่างนั้นแหละน้ำวน
แต่ว่าจากุชชี่มันดูดเราไม่เข้าไปไม่ได้
แสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นบ่อจากุชชี่ที่ดูดเราเข้าไปได้ด้วย
เออ
นู่นอาม่าเขาไปโพสท่าอยู่ตรงนู้นแล้วถ่ายแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า เออเดินมาแบบนางงามเลยแบบ แคทริยาไทยสิทธิเวช หมายเลข <laughs> สระเล่นไม่ได้ขอน้ำแตะเท้าสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ สนุกไหม ระวังร่วงลงมา อ๋อตรงนี้มันเป็นสระเด็กไงเบบีมาเล่นตรงนี้ได้ตื้นสุดๆสงสัยต้องมาอีกรอบแล้วเนี่ยแดนนี่กับป๊าป๊าน่าจะชอบมากเลยที่นี่ นี่ไงตรงนี้ก็เป็นสระเด็กเหมือนกันแบบตื้นสุดๆแดนนี่เล่นได้สำหรับเบบี นั่งเล่นตรงนี้แล้วป๊าป๊ามาม่าก็นั่งชิลอยู่ตรงนู้น ใช่
ก็เลยใส่หมวกของอาม่าสี
<laughs> สีชมพูก็โอเคใช่ไหม เอาแล้วโอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เราหนักจะตายโอ้ยโอ้ยนี่คือนวดใช่ไหมนี่คือพี่เจมี่นวดแผนไทยบริการนวดที่นี่เขาปิดนะคะก็เลยให้มานวดกลางแดดอย่างนี้ รู้จักวิธีการนวดแบบโบราณไหม ก็คือยืนเหยียบหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออใช่เหยียบเลย เอออย่างเงี้ยแหละนวดโอ้ยนวดนวดแผนโบราณ อาม่าที่นี่มีบริการนวดแผนโบราณอาม่านวดไหม นวดแผนโบราณนะ เหยียบตูดด้วยโอ้ยโอ้ยลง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 ไปทางตูดไม่ใช่ขึ้น เอาลงไปทางตูดโอเคดีมากเลยโอ้บริการใช้ได้นะเดี๋ยวต้องทิปหน่อยละอ่าเอ้ย เออก็สบายดีนะใช้ได้เออ เออ โอ้เออก็คือเออบริการสปาเขาปิดก็เลยต้องมานวดกลางแดด เออ โอ้ยโอ้เออลงไปที่ขาโอเคโอเคโอเคโอ้ยโอเคเยี่ยมเยี่ยมไม่ลงแล้วนะแค่นั้นพอแล้วนะเออเพราะว่าเดี๋ยวตรงตรงแข้งมันจะเจ็บมาดิ เห็นไหม บอกว่าแข้งมันจะเจ็บพอแล้วโอเคเอาเอาทิปไป
เอาอะไร
ทิป
คลิปอะไรนะ
ทิป ทิปก็คือค่าจังหวัดไง ก็คือสรุปชอบสุดในโรงแรมนี้ก็คือ รถเข็นนั่นเองฮะ สนุกไหม สนุกไหมหันหน้ามาสิเจมี่
ไปเที่ยวอ๋อช่วงนี้คิดขับปิด
ช่วงนี้ kids club ปิดไอ้ kids club อยู่ไหนอะไปส่องดูหน่อยไหม
อยู่ใกล้กับห้องอาหารติดติดกับล็อบบี้
นี่ไง Planet อะไรเนี่ย Planet Trekker เหรอ ส่องหน่อยส่องหน่อย โอ้ย Planet Trekker มีพี่หมีตัวโตนอนเมียนอนสลบอยู่สองตัว โอ้อดเล่นนะคะ ไปไปส่องของหนูไหมอ๋อนี่ไงที่ตอนนั้นเห็นน้องพายกับน้องเฟอร์ก็มาเล่นตรงนี้นี่เองชิงช้า โอ้โห ปิดหมดครับไอ้ฝั่งนู้นมันเคยมีอะไรสงสัยอย่างนี้มัน
เจมถ้าเจมี่อยากเล่นเจมี่ปีนเข้าไปได้
แล้วไง
โอเค เรากินข้าวเสร็จ
นั่งเล่นชิลๆกลางแดดร้อนๆอ้าย
ที่จริงมันไปแค่แหละ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย